สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้น้องภูเบศก็ได้บวชเณรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่ชุดเหมือนกันกับเณรเลยนะครับ
เอานี่เป็นเณรแล้วนะ
เป็นเณรแล้วครับ <laughs> ชุดสีเหมือนกันแล้วครับ เราก็จะไปหน้าพระธาตุนะครับ นี่ก็ เป็นทาง ทางไปหน้าพระธาตุนะครับ นี่ครับ นี่ก็ พระพระประธานใหญ่นะครับ เขาให้ พวกญาติโยมมากราบไหว้นะครับ นี่ครับ นี่น้องภูเบศของเรา น้องภูเบศของเราบวชบวชเข้าพรรษานะครับ ดูชุดครับ <laughs> บวชเข้าพรรษาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับดูครับ เจดีย์ทองครับ ทางมาพระธาตุนะครับ นี่ครับ นี่เราก็ถึงหน้าพระธาตุแล้วนะครับ มาเร็วมาเร็ว อาเบส นี่ก็หน้าพระธาตุนะครับ เราก็อยู่หน้าพระธาตุนะ ถ่ายรูปได้ครับผม
บ้านอาม่าครับหมู่บ้านโชคดีอ่ะสามทับแปดเจ็ด แล้วไงก็โทรโทรมาหาแล้วกัน ครับผมกับปุ๊กลุกนะครับ
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับกันเร็ว สวัสดีครับดิ เออนั่งลงดิดิ
ได้ได้
ครับได้ครับ
โอ้ยสวัสดี
เออดีดี โอ้อ่อนช้อยด้วยนะ
คันครับคันคันคัน
จับได้จับได้
จับได้ครับผม ยืนข้างๆถ่ายรูปก็ได้ครับ
โอ้ย
ครับ
โอ้ย ฮะ เออสั่งแล้วสั่งแล้ว เออเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวกำลังอยู่ที่วัดเนี่ยเดี๋ยวมันถ่ายรูปกับช้างอยู่เดี๋ยวส่งมาให้ดู
มาเร็วมา
ไม่ใช่มาเข้าวัด
มาเบนมา
เปลี่ยนฉายาเดี๋ยวเปลี่ยนฉายาเข้าวัดวัดอะไรสวยดิ
มาครับ
เดี๋ยวส่งรูปไปให้ดู
มานี่มา
เออวัดอะไรเออเออ
จับไว้เลยครับกอดกอดไว้เลยครับ
เออเออ
เข้ามากอดไว้เลยครับ
เออแค่นี้ก่อนเดี๋ยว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  ไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี และพ่อพ่อ เอฟ ซี ครับ นี่เราก็จะมา อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เขา ให้ อ่า ชาวบ้านมากราบไหว้นะครับ นี่ครับ ที่เขาให้ญาติโยมมากราบไหว้นะครับอีกที่หนึ่ง เขาเรียก เรียก พระอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เราก็เดินมากับภูเบศนะครับ นี่ภูเบศครับผม แล้วก็เดินมากับเณรน้อยภูเบศนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศข้าง ด้านข้างของ เจดีย์ทองนะครับ นี่นะครับ ที่เขาให้ญาติโยม มากราบไหว้ มา สักการะบูชาอะไรต่างๆนะครับ เขาเรียกพระอะไรผมก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับเราก็มากับเณรน้อยภูเบศนะครับ เราจัดชุดให้เณรน้อยก่อน นะครับ บรรยากาศรอบๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะเบียดมา แล้วก็พาเณรน้อยภูเบศ มาเดินเล่นมาเดินเที่ยวนะครับ พระศรีมหาโพธิ์ นี่ก็จะเป็นอีก อีกที่หนึ่งนะครับที่เขาให้ ญาติโยมมากราบไหว้มา สักการะบูชาอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ มาเบียดมา เบียดมาเบียด